안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเล่นแวนใน skin แรงค์ของแวนนะจ๊ะ ได้มาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าลืมทำคลิปนะคะ ก็เลยอ่าโอเคค่ะ ได้จังหวะทำคลิปพอดีก็เลยเอาคลิปเล่นแวนมาลงนะคะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะเล่นเป็นยังไงนะคะ ใน skin แรงค์ของแวนในซีซั่นนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง โอเคค่ะ เริ่มเลย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็โหลดเข้ามาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีอาการกระตุกแหลกค้างนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ไว้เลยนะคะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเคค่ะ มาค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อาจจะมีการแหลกค้างอะไรยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็เดินไปเลนของเรานะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ อุ๊ย สวัสดีค่ะพี่แวน อุ๊ย อิลูเมียก็มาด้วย โอ้ยคุณแม่ค่ะ หนูอยู่คนเดียวนะคะ จะให้หนูทำยังไงคะ โอเคค่ะ ตายเป็นตายเหรอคะอ้ายอ้ายไม่ไหวจริงๆค่ะ แทงค่ะ help me please ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยค่ะ โอเคค่ะ พี่โตโร่มาช้าจังเลยนะคะ โอเคค่ะ เอาเลยค่ะพี่ เอาเลยค่ะอ้อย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 มาอ้อยเตี่ยวนางเตี่ยวอ้อยโดนแช่แข็งอ๋ออ๋อ ก็ตายสิคะ โดนแช่แข็งแบบนั้นน่ะ ใครจะไปรอดล่ะคะ พี่โตโร่คะไหวไหมคะ ไม่ไหวถอยนะคะพี่ ถอยก็ได้ค่ะพี่ หนูบอกแล้วไงคะว่าให้ถอยนะคะ โอเคค่ะ ต่อกันเลยนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ กลับมา ฉันกลับมาแล้วค่ะ ตายไปสองแล้วค่ะ เลิศมากค่ะ คิกซี่ โอเคค่ะ เคลียร์ creep กันเลยค่ะ โอเคค่ะ อือหือ เราตายรัวๆเลยจ้ะ ตอนนี้ โอเคค่ะ ต้องมีใครแอบอยู่ในพุ่มแน่นอนฉันคิดไว้นะ ไหนล่อออกมาดูซิ มีไหมคะ อ่า ไม่มี โอเคค่ะ พี่โตโร่ มาค่ะ ช่วยตีหนูผี ช่วยหนูตีผีเสื้อหน่อยค่ะ โอเคค่ะ อะไรคะแวน ออกมาสิคะ ออกมา ออกมา โอ้ย ทำไมไม่ออกมา โอเคค่ะ อืม นางไม่ออกมาแก โอเคค่ะ ระหว่างนี้เราก็วิ่งไปเลนอื่นนะคะ ดูตรงนั้นน่าจะนัวเนียกันน่าดูเลยนะคะ โอเคค่ะ ฉันเวลสี่แล้วค่ะ ตอนนี้ฉันยิงหน้าใครก็ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ เคลียร์คีปค่ะ ไม่มีใครดูแลป้อมเหรอคะ หนูตีแล้วนะคะ หนูขอสะกิดป้อมหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ขอสะกิดหน่อยค่ะ ขอสะกิดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ คีปฝั่งเราตายหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ พี่โตโร่กำลังสู้กับแวนนะคะ ฉันต้องไปแล้วค่ะ ฉันต้องไปช่วยพี่เขาค่ะ โอเคค่ะ ฉันวิ่งมาแล้วค่ะ ไหวไหมคะพี่ โอเคค่ะ สตันไปเลยค่ะ ยิงหน้าแหกไปเลยค่ะ โอ้ ไม่ทันค่ะ อุตส่าห์ว่าจะลาดนะเมื่อกี้ อืม โอเคค่ะ ตีคีปต่อค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะพี่ ตีป้อมช่วยหนูหน่อยค่ะ ตีบ้านเขาช่วยหนูหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เอาเลยค่ะ อุ๊ย อุ๊ย อะไรคะ อิลูเมีย ยิงหน้าแหกไปเลยค่ะ เมื่อกี้อิลูเมียเป็นอะไรคะ หน้าล้มไปขนาดนั้น อ๋อ โดนกระสุนฉันนี่เองนะจ๊ะ โอเคค่ะ คงเจ็บหน้าดูเลยนะเนี่ย เออ มาปุ๊บหน้าแหกตุยเย่ไปเลยค่ะ อุ๊ย อะไรครับ อืม อ้ายนางแวน วิกหลบได้ทันค่ะ นางแพนด้าหนีเร็วจัง อืม อุ๊ย อะไรคะนางแวน สตันไปเลยค่ะพี่ เอามาเลยค่ะ เลิศค่ะ ปังเวอร์ อุ๊ย อะไรคะ ยิงหน้าแหก อ๋อ ไม่ทันนะ ตายก่อนซะงั้น โอเคค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ ไหวไหมคะพี่ ไหวไหมคะ ถอยนะคะพี่ โอ้ โอเคค่ะ พี่เขาคงว่าแบบ เออ ยังไงกูก็จะตายอยู่แล้ว กูก็ยอมตายดีกว่านะ โอเคค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็กลับมาแล้วค่ะ มาค่ะ กลับมาอย่างไวค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ ตีคีปค่ะ โอเคค่ะ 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 ตีผีเสื้อก่อนค่ะ ตายเสียนางผีเสื้อเวน โอเคค่ะ อืม อุ๊ย ๆ อะไรคะเมื่อกี้ อืม ไม่โดนค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ ตีคีปยาวๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ขึ้นบ้านเลยลูก เอาเลยค่ะ เลิศมากค่ะพี่โดดเข้าไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ยิงหน้าแหก โอเคค่ะ อืม ลาดไม่ได้สักทีอ่ะ แก น่าเสียดายจัง โอเคค่ะ ตีคีปค่ะ โอเคค่ะ
An enemy has been defeated.
โอเคค่ะ ตีค่ะ ตีค่ะ โอเคค่ะ เลิศเวอร์ โอเคค่ะ ตี creep ต่อค่ะ ตี red กับฝั่งเขานะคะ เอาเลยค่ะ อุ๊ย ไม่มีใครมาจริงนะคะ อ่า นึกว่าจะไม่มีใครมาแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่าโอ๊ยยิง ยิงหน้าแหก โอ๊ย ไม่ทัน อ้ายตายแน่ ตายแน่ อ้ายกู อ๋อ ตายแล้วไง โห ไม่ทันน่ะแก ถ้าทันนะ นางไม่รอดแน่ โอเคค่ะ โอเคค่ะ มาดูเพื่อนกันนะคะ ว่าจะไหวไหมคะน่ะ อุ๊ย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 อะไรลงหัวเมื่อกี้ เออ ไม่โดนเพื่อนเราก็ดีไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ พี่โตโร่ไหวไหมคะพี่ โอ้โห โดนแช่แข็งเวอร์มาก โอเคค่ะ มาค่ะ ฉันเกิดมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ
Enemy has been defeated.
มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตี creep ค่ะ โอเคค่ะ อะไรคะ ยิงหน้าแหก โอ้ ไม่ตายอ่ะ โอ๊ย หืม มันไม่โดนจังๆเฉยๆนะ ถ้าโดนจังๆนะ บอกเลยไม่รอด โอเคค่ะ โอเคค่ะ ว้าย บ้านเลนบนเราแย่แล้ว แตกแน่ บอกแล้วไงว่าแตกแน่เลย โอเคค่ะ มาค่ะ ถ้าฝั่งนั้นเอาบ้านเราไป เราก็จะเอาบ้านกลางเขาค่ะ โอ๊ย โดนลงหัว โอ๊ย โดนนาง โดน ulti อิลูเมีย stun ไปเลยค่ะ เมื่อกี้ช็อตฟิลเวอร์ โอเคค่ะ ได้มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ เอาอีกค่ะ ไม่มีใครอยู่หนูก็ไม่เว้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหนูเล่น carry บอกเลยนะคะ ป้อมแหกแน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีคนเฝ้าอะนะ โอเคค่ะ ตีค่ะ โอเคค่ะ เกมเราสวยมากเลย โอเคค่ะ ตีเลสเขาก่อนค่ะ โอเคค่ะ ตายสิ เออ โอเคค่ะ มาค่ะ เคลียร์ creep ต่อ อุ๊ยอุ๊ยนางแวนอ้ายอ้าย flicker หลบค่ะ ulti ไปเลยค่ะ หน้าแหกไปเลยสิคะ โอเคค่ะ ตี creep ต่อค่ะ โอเคค่ะ ไว้ไว้นางอีลูเมีย อย่า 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 อย่านะคะ อย่านะป้า อย่า อย่า หนูยิงนะ หนูยิงนะ หน้าแหกไปเลยค่ะป้า เออ เลิศเวอร์ เออ รอดได้ไงยังงงอยู่เลยค่ะ โอเคค่ะ ตี creep ต่อค่ะ โอเคค่ะ กลับดีกว่าค่ะ เลือดน้อยมาก โอเคค่ะ อู้ขอคลิปป่าก่อนนะคะ โอเคค่ะ ผ่านทางพอดีนะจ๊ะ อืม พี่ลิงเขาคงไม่ว่าเราหรอกเนาะ เออ โอเคค่ะ มาค่ะ ขอกินเลือดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เลิศเวอร์ค่ะ ตอนนี้เราได้เปรียบเขามากเลยนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะ ตีคีปค่ะ โอเคค่ะ ยิงค่ะ ยิงค่ะ โอ๊ย ไม่ถึง อ้ายนางแวน โอ๊ย โดน stun โอ๊ย เจ็บนะยะ โอเคค่ะ อ้าย อ้าย เจ็บนะ ว้าย อย่าค่ะ อย่า ยิงหน้าแหก โอเคค่ะ ดีค่ะ หนูจิกหัวนางแพนด้าลงไปกับหนูได้ หนูก็เลิศแล้วค่ะ หนูพอใจแล้ว เอามาเลยค่ะพี่ เอามาเลยค่ะ เลิศเวอร์ ปังไม่ไหว โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไหวไหมคะพี่ เอาเลยค่ะ เลิศเลอ ปังเวอร์ โอเคค่ะ ฉันจะเกิดภายใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเคค่ะ กลับมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ ตีคีปค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะลูก รีบเดินหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ตีคีปค่ะ อู้นางแพนด้าอยู่ตรงนั้นเหรอคะ เข้ามาเลยสิคะ เดี๋ยวยิงหน้าแหกเลยค่ะ เข้ามา เข้ามาเร็วๆ แพนด้า อยากได้เราไหม มาสิ มาเอาเราสิ มาสิ โจไม่มา โอ๊ย โดนตัน อ๋อ มาสิคะ โอเคค่ะ มาแล้วก็ อืม ว่าจะยิง ยิงหน้าแหก เออ เลิศเวอร์ ปังไม่ไหวค่ะ หน้าแหกไปเลยสิคะนางแพนด้า โอเคค่ะ เลิศเวอร์ ตอนนี้เราได้เปรียบเขาเวอร์มาก โอเคค่ะ เอามาเลยค่ะ ป้อมกลางเลยค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ อะไรคะ อะไรคะ นางอิลูเมีย ยิงหน้าแหก อืม ตายก่อนได้ โอเคค่ะ เลิศมาก เลิศเวอร์ โอเคค่ะ อืม ตีป้อมเขาก่อนค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ยิงค่ะ stun ค่ะ หน้าแหกไปเลยสิคะ โอเคค่ะ มาค่ะพี่ รีบจบกันเถอะค่ะ โอเคค่ะ รอ creep เข้าก่อนนะคะตอนนี้ โอเคค่ะ เลือดฉันน้อยมากเลยอะ โอเคค่ะ เลือดฉันน้อยเวอร์มาก โอเคค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะ stun ไปเลยค่ะ ยิงหน้าแหก เลิศเวอร์ โอ๊ย ค้างนิดนึงต้องขออภัยนะคะ โอเคค่ะ มีอาการค้างนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ อุ๊ยตายแล้ว โอเคค่ะ ไปค่ะเพื่อน มามา จบได้จบนะคะ โอเคค่ะ ยิงหน้าแหก เลิศเวอร์ โอเคค่ะ เอามันเลยค่ะพี่ ยิงหน้าแหก โอเคค่ะ เลิศเวอร์ ปังเวอร์ ไม่ไหวค่ะ สวยเลิศ โอเคค่ะ เลือดน้อยจังกลับบ้านกันดีกว่านะคะ โอ้ รีบกลับเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ขอก่อนกลับขอเคลียร์ creep ก่อนนะคะนะคะ โอเคค่ะ เลือดน้อยมาก โอเคค่ะ อุ๊ยอุ๊ยตายแล้วค่ะพี่ หนูไปแล้วค่ะ หนูไม่อยู่แล้วค่ะ หนูขอเลสพี่ก่อนนะคะ ก่อนหนูจะไปค่ะ หนูขอแล้วค่ะ หนูขอ creep ป่าด้วยค่ะ โอเคค่ะ อ้ายนางเตี่ยวเซียน ยิงหน้าแหก อ้ายโดนแช่แข็ง โอ๊ย ถ้าไม่โดนแช่นะนางเตี่ยวเซียนไม่รอดแน่ โอเคค่ะ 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 มาค่ะ อุ๊ยตายแล้ว ไม่ไหวก็ถอยนะคะเพื่อน โอเคค่ะ ไปค่ะ จบเลยค่ะเพื่อน จบได้จบ จบได้จบค่ะ เอามาเลยค่ะเพื่อน เอามาเลยค่ะ อ้าวทำไมให้พี่โตโร่เข้าคนเดียว พวกหล่อนถึงเข้าช้าจัง โอเคค่ะ เอาเลยค่ะเพื่อน เอาเลยค่ะ เลิศค่ะ ปังเวอร์ ปังไม่ไหว โอเคค่ะ ฉันกลับมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ รีบไปจบบ้านเขาดีกว่านะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก่อนไปขอป่าก่อนนะคะ เออ ไม่มีใครอยู่ หนูขอป่านะคะ เอ้า เพื่อน ตายกันหมดแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ ยังเหลือสอง โอ้โห ตายกันอีกแล้วหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ตายหมดค่ะ เหลือเราสองคนแล้วค่ะพี่ จะให้หนูไปลุยคนเดียวหนูก็ไม่ไหวนะคะ เลือดหนู หนูเป็นตัวบางๆนะคะ หนูเป็น carry นะ หนูเป็นแคเรียนว่าสั้น carry สิคะ โอ้โห พูดไม่ชัดอีก โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราเป็น carry ตัวบางๆนะจ๊ะ โอเคค่ะ เราซ่าไม่ได้นะคะ แต่ถ้าหนึ่งหนึ่งอะไหวอยู่นะคะ พี่แพนด้า โอเคค่ะ อ่า อยู่ในพุ่มเหรอคะ ยิงหน้าแหกค่ะ เลิศค่ะ ล้มไปเลยค่ะ อุ๊ย อะไรคะ อะไรคะ อย่า อย่าค่ะพี่ อย่า ปล่อยหนูไปค่ะ เอามาเลยค่ะเพื่อน ฆ่าให้ฉันด้วยค่ะ ฉันไม่ไหวจริงๆค่ะ โอ้ ฉันมาช่วยแล้วค่ะ อุ๊ย อุ๊ย นางอีลูเมียก็มาแล้วแก โอเคค่ะ เอาค่ะ ไม่กลับค่ะ หน้าด้านพอค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไม่ด้านแล้วก็ได้ค่ะ กลับแล้วค่ะ ซะที่ไหนล่ะคะ ใครว่าฉันจะกลับคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ฉันไม่กลับง่ายๆหรอกค่ะ โซตายค่ะ เอาป้อมเขาเลยค่ะ โอเคค่ะ เลิศเวอร์ อะไรคะ นางอิลูเมีย ยิงหน้าแหก โอเคค่ะ เลิศ ปังเวอร์ โอเคค่ะ ไปค่ะเพื่อน ว้ายตายแล้ว แหก แหก โอเคค่ะ เอาไงคะ รอดไหมคะน่ะ ไม่รอดสิคะ จะเหลืออะไรคะ โอเคค่ะ ตายยกตี้ค่ะ เกมพลิกค่ะทุกคน เกมพลิกแน่ค่ะ เออ ตายยกตี้แบบเนี้ย เออ ไม่เหลือแน่นอนค่ะ โดนเขาเอาคืนแน่ อุตส่าห์เกมสวยแล้วนะ แต่เราไม่ยอมจบอ่ะ เพื่อนไม่ยอมจบอ่ะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจบนะ ฉันอยากจบมาก แต่เพื่อนมันไม่ยอมจบนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ อืม ไม่ต้องยืนก็ได้ค่ะ บุกมาเลยค่ะ จะจบก็จบค่ะ เออ ฉันจะเกิดภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จะทันไหมคะเนี่ย ทันสิ ทันสิ ต้องทัน เออ ฉันจะสามารถพลิกกลับมาได้ไหมคะเนี่ย แย่มากค่ะ ตอนนี้แย่มาก แย่จริงๆค่ะ ว้าย อ๋อ อ๋อ อ้าย อ้าย เพิ่งเดินเองนะคะ หนูเพิ่งเดินออกมาเองนะคะ พี่ขา ตายอีกแล้วอะ คือเหมือนพวกนางเล็งฉันไว้นะแก คือแบบพวกนางเหมือนเล็งฉันไว้ เพราะฉันเป็นตัวที่แบบแรงมากไง เดินเข้าใส่ เดินเข้าใส่ นางก็เลยมาลุมฉันอะ เพราะฉัน damage แรงสุดอะ เออ ก็เลยตุยเย่ไปเลยสิคะ เพราะว่าฉันก็ยืนโง่ๆคนเดียวด้วย โอเคค่ะ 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 ตายยกตี้รอบที่สองค่ะ โอเคค่ะ ยังเหลือนางคิกซี่อยู่ คิกซี่อย่าซ่าค่ะหนูอย่าซ่าค่ะ อย่าเป็นผีเสื้อซ่าอะไร เดี๋ยวก็ตุยเย่หรอกค่ะ โอ้โห ดูสิคะ คิกซี่ซ่ามาก ถ้าหล่อนกลับมาเฝ้าบ้านอ่ะ ฉันว่ายังมีโอกาสพลิกได้นะแก แต่นางไม่กลับอ่ะแก นางมั่นมาก มั่นเวอร์ โอเคค่ะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ น่าจะแพ้แน่นอนค่ะตานี้ แต่ว่าก็สู้สุดชีวิตค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เหลือฉันคนเดียวแล้วค่ะ เขาเหลือ สามสี่ ตัว จะไปไหวเหรอคะหล่อน โอ้ยพี่คะ ปล่อยหนูไปเถอะค่ะ จะจบก็จบค่ะ ไม่ต้องทำร้ายหนูก็ได้ อ้าย อ่า โอ้ย ตายแน่ค่ะ จบแน่ค่ะ เละแน่ค่ะ โอเคค่ะ อย่างที่คาดไว้นะคะ โอเคค่ะ สรุปเราก็แพ้อย่างเซ็งมาก คือแบบอุตส่าห์เกมสวยมากเลยนะ ต้นเกมอะ แต่สุดท้ายเราก็แพ้นะคะแก โอ้ย น่าเสียดายมากอะ ถ้าแบบเพื่อนมันไม่ซ่านะ เออ ฉันบอกว่ามีโอกาสพลิกได้นะคะ โอเคค่ะทุกคน ระหว่างนี้ก็ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าใครจะ เอ็ม วี พี มันก็ต้องฉันอยู่แล้วสิคะ คนที่ เอ็ม วี พี นะจ๊ะแก โอเคค่ะ ก็ เอ็ม วี พี ไปเลยสวยๆนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วจริงๆค่ะ บ๊ายบาย